เนี่ยดูที่นั่นน่ะ เมื่อกี้ยังดีใจอยู่เลยดูหน้าดิ <laughs> ป้ากล้วยเมื่อคืนนี่มันเอาผ้าเนี่ยเสื้อมันเนี่ยแก๊ป เอาไปปิดอาหาร
ตลกนะเราเนี่ย ก็ยังไม่กล้ากับมันเลย
เหลือถุงใหญ่นะป้ากล้วยอยู่บนหลังตู้เดี๋ยวต้องให้กินให้หมดก่อน ป้ากล้วยจับ ป้ากล้วยจับของ ดูหน้ามันดู <laughs> มันอยู่กับพ่อมันถามจริงมันเป็นแบบนี้ไหมป้ากล้วย
ไม่เป็น
ถ้าฟ้าไม่อยู่บ้านอ่ะ
แต่ป้ากล้วยก็ไม่ค่อยได้ใครยุ่งเขาหรอกแต่เขาก็อยู่ป้ากล้วยข้างนอกไม่เห็นเป็นเลย
จองหองไหมกัดไหมซ่าไหม
ซ่าจะตายเจ้า ไม่หรอก
ทำไมแม่อยู่ว่าเป็นยัง
คุณฟ้าอันนี้ป้าเทให้หมดเลยนะ
จ้ะ
จะได้เอาถุงมาทิ้งเลยได้โล่ง
มันมีสอบหนึ่งอยู่บนหลังตู้เย็นแล้วก็มันจะมีถุงเล็กเดี๋ยวฟ้าต้องเอามาผสมกัน
เอาถุงเล็กกับถุงใหญ่ผสมกันเหรอ
จ้ะ
เอ้ยแม่ดูสิ ว่าจะเท
เดี๋ยวเหอะไม่ต้องบุดเดี๋ยว ยังเลยออกมา ฟาดก่อนเปียตุด เปีย ออกมาไม่ป้าถ้วยจะใส่อาหารให้ดูมันทำที่นั่นน่ะ ทำไมแม่อยู่แล้วเป็นหมาไม่ดีเติมตามใจมันเกินไปไหมป้ากล้วย ไม่นะฟ้าก็ดุมันนะ
ไม่หรอกคุณฟ้ามันรู้ว่าคุณฟ้ารักมัน คุณฟ้าช่วยเหลือมันได้ช่วยมันได้
แต่ถ้าอยู่กับพ่อพ่อก็ช่วยได้นะแต่ไม่ซ่าใช่ไหม
พ่อก็ช่วยได้แต่ว่าก็ไม่ทราบ
พ่อไม่ชอบไง เดี๋ยวให้ป้ากล้วยเทอาหารให้ก่อน
ของแพงต้องกินให้เละให้หมด
ของแพงดิถุงนึงต้องหลายพันบาท
เลี้ยงหมาเนี่ยโห ไม่น่าเลี้ยงเลย
ไม่น่าเลี้ยงมาเลยดูนิสัยดูมันมอง
ค่าอาหารก็เป็นพันนิสัยก็ไม่ดี เลี้ยงทำไมเลี้ยงก็ได้เลยขึ้นมาหมาเนี่ยเลี้ยงมาอย่ามามองนะเดี๋ยวเฟี้ยงหัวแตกเลยเลี้ยง
ป้ากล้วยป้ากล้วยดูหูดูหู <laughs> ไม่จับ elephant มันไง จับ elephant มัน ถ้าอยู่กับพ่อมันไม่มีอาการแบบนี้ใช่ไหม ดูเถอะ เฮ้ยตอบ
โหกระโดดใส่นะคุณวะ นี่เจอไหมเดียววิ่งขี้แตกขี้แตนเลย
พูดขอโทษป้ากล้วย
อันนี้ฟ้ามาแถวนี้นะเผื่อคุณจะใช้
จ้ะ นี่นะ นี่นะ เห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ยห้ามนะ ป้ากล้วยดูหน้าป้ากล้วยดูหน้าป้ากล้วยดูหน้า ห้ามนะ แม่ไม่เข้าข้างนะ แม่ไม่เข้าข้างนะ คอยดูนะ ทำนิสัยไม่ดีอะเราอะ เดี๋ยวเหอะ เออมันก็แปลกเนาะ แปลกเนาะถ้าฟ้าอยู่บ้านมันจะเป็นหมาอีกตัวหนึ่งถ้าฟ้าไม่อยู่มันจะเป็นหมาอีกตัวหนึ่ง
แกน้องให้ป้ากล้วยถ่ายรูปให้ดูไหมล่ะ
เออ
ทำดิกกระดิกห้างต้อง
เหงา ทำหน้าเศร้าๆเงาเงาๆอยู่หน้าประตูนี่เห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย เห็นไหม พ่อ มันจะกัดปลากล้วยนะ ต้องตีนะ ตีเลยไหม
I'm busy right now, honey.
หางานดูงานเขาดูงานอยู่ที่ เว็บไซต์ที่แคนาดา
ทำไมตาสวยนะ
คนต้าพี่ตีคนต้ามา
ติดเอง
เสียตังค์
แล้วนานแค่ไหนออก
ก็ถ้าเราไม่โดนน้ำดูมันดูปลากล้วยมัน
เอาแล้วล้างหน้าไงไม่โดนน้ำอ่ะ